บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เงินหมื่นเฟสสองน่าจะอาทิตย์หน้านะครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนไหน
รอความเห็นรอความเห็นรอความเห็นหน่วยงาน นะครับก็เดี๋ยวรอความเห็นให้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 หลากหลายแล้วก็น่าจะเข้าอาทิตย์หน้านะครับ
แล้วส่วนเฟสสามนี่เราจะดำเนินการต่อไปยังไงจะดำเนินการทันทีเลยไหมคะเพื่อจะได้รอความเห็นมันจะได้กลับมาแล้วก็ทัน
อืมต้องต้องต้องรอกระบวนการนิดหนึ่งนะครับต้องเดี๋ยวมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะก็เฟสหนึ่งก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับไอ้ที่กำลังจะเข้าเรื่องของผู้สูงอายุที่เกินกว่าหกสิบปีก็มีแนวโน้มที่จะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ดีนะครับแล้วก็ในช่วงต่อไปก็ต้องดูภาวะทางเศรษฐกิจช่วงไหนที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นช่วงไหนได้ครับแต่ปังไปละรถขวางอยู่
ระบบในส่วนของเฟสสามนี่คือ พร้อมแล้วหรือยัง
อยู่ในกระบวนการอยู่ในกระบวนการก็ทุกอย่างเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่ที่เคยประกาศไว้ครับ
คืบหน้าล่าสุดในการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะยืนยันในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชมแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปเตรียมเข้าครม.ในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้และข่าวดีของพี่น้องประชาชนในเฟสที่สามใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐกางกระเป๋ารอการโอนเงินชัดเจนค่ะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันเดินหน้าต่อแน่นอนและนายกรัฐมนตรีมีการแถลงรายละเอียดนโยบายในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทยังคงเป็นที่สนใจและก็หลายคนอยากจะรู้ว่าทางรัฐบาลจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่สองและก็เฟสที่สามเมื่อไหร่นะคะล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลออกมายืนยันเปิดเผยว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่จะแจกให้เป็นเงินสดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเตรียมเข้าที่ประชุมครม.ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและเฟสที่สามค่ะยืนยันจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ย้ำชัดเลยนะคะว่าเฟสสามยังใช้งบกลางแน่นอนและเดินหน้าตามไทม์ไลน์เดิมที่เคยมีการประกาศให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านล่าสุดนะคะเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานายเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาย้ำถึงความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปว่าน่าจะเข้าที่ประชุมในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมส สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งขณะนี้ค่ะอยู่ในส่วนของการรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและในส่วนของความหลากหลายค่ะก่อนที่จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.ค่ะส่วนในการดำเนินการโครงการแจกเงินใน หนึ่งหมื่น บาทนะคะเฟสที่สามเรื่องนี้ต้องรอกระบวนการที่ค่อนข้างค่อยเป็นค่อยไปซึ่งตอนนี้มีการแจกเงินเฟสหนึ่งเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วและเฟสสองกำลังจะนำเข้าที่ประชุมครม.แล้วก็มีแนวโน้มไปในทางที่ดีค่ะคุณผู้ชม สอดคล้องกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ยืนยันถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกันถึงการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในส่วนของเฟสที่สองและในส่วนของเฟสที่สองยังคงเป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิมโดยทันในสิ้นเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนส่วนระบบตอนนี้เฟสที่สามใครที่ลงทะเบียนไว้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐต้องรอให้ระบบรองรับในการจ่ายเงินดิจิทัลก่อนนะคะขณะนี้ยังไม่แล้วเสร็จแต่ว่าจะแล้วเสร็จแล้วก็มีการทดสอบระบบประมาณเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะถามถึงในส่วนของการใช้งบประมาณยังคงอยู่ในส่วนของงบกลางเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็จะมีการใช้เม็ดเงินจากแหล่งเงินต่างๆซึ่งต้องดูรายละเอียดนะคะว่าในส่วนของการเดินหน้าแจกเงินในเฟสที่สามจะมีการแบ่งอายุในส่วนของการแจกเงินเหมือนกับเฟสสองหรือไม่ก็ต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ที่แน่นอนค่ะในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นายกรัฐมนตรีมีการแถลงรายละเอียดนโยบายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวและมีการกล่าวถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะในเฟสที่สองแล้วก็เฟสที่สามด้วยนี่คือความคืบหน้าล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นำในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะเข้าที่ประชุมครม.สำหรับการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่สองส่วนเฟสที่สามมีความชัดเจนแล้วค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ